สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับก็ทำงานนะครับหลายอย่างเลยนะก็สลับไปสลับมานะครับซึ่งมาต่อท่อ ซึ่งจะเดินระบบน้ำนะครับไปข้างหลังแปลงนะฮะแล้วก็หน้าแปลงใบเลื่อยหักนะครับไม่มีคันโคงเนาะ ทีนี้ก็เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวหยิบกล้องนะครับมาบันทึกนะครับ หลังจากที่นะครับไม่ได้ลงคลิปมาระยะหนึ่งแล้วนะครับหลายคนก็คงถามหาตายแล้วบ่โมเมนยังบ่ตายครับพี่น้อง <laughs> ยังอยู่ดีมีแฮง วันนี้ เลยจะมาอัปเดตนะครับว่าสวนนายปอน Farming Thailand ตอนนี้ เป็นยังไงบ้างนะครับไปกันเลย นี่นะครับตรงนี้เป็นปลานะครับเรียกว่าปลากินพืชนะครับซึ่งผมก็จะทำนะครับ อี พี ที่แล้วนะครับที่ผมพาทำอ่านี่ครับประหยัดนะครับลดต้นทุนอาหารนะครับซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเรายังไม่มีอาหารที่ทดแทนโดยตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นอาหารนะครับส่วนนี้ก็ให้วันละน้อยนะครับ ก็ถือว่าวันละน้อยก็พอนะครับก็เห็นโตขึ้นเรื่อยๆอยู่นะครับ เพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นอาหารสำเร็จรูปนะครับซึ่งมีต้นทุนนะครับแต่ ด้วยตอนนี้นะครับเราเตรียมไว้หนึ่งจุดนะครับมันอาจจะยังไม่เปื่อยไม่เน่าแพลงก์ตอนอะไรยังไม่เกิดเราก็ต้องให้ควบคู่กันไปนะครับ ผมก็ไม่เลี้ยงจนมันแน่นมากนะครับเลี้ยงแค่ พอได้กินนะครับภายในครัวเรือนหรืออาจจะขายเล็กๆน้อยๆนะครับก็ไม่ได้จนแบบต้องเปลืองอาหารต้นทุนเพราะว่าแผนว่าจะใช้เป็นอาหารทดแทนนะครับ อี พี นั้นก็เลยพา ปลูกหญ้าท้ายเขื่อนเนเปีย ซุปเปอร์ ลิฟนะฮะไม่รู้จะออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับเห็นไหมครับหลังจากที่ผมพาปลูกง่ายๆใน อี พี ที่แล้วนะครับ แค่เสียบลงไปนะครับต้นท่อนพันเสียบปุ๊บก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 บพี่น้องเห็นเปล่านะครับก็ แตกนะครับง่ายนะครับอันไหนที่ปลูกง่ายผมจะไม่ปลูกให้มันยาก อันไหนที่ปลูกยากผมจะปลูกให้มันยาก แต่ให้มันง่ายขึ้นกว่าคนอื่นแค่นั้นแหละพี่น้อง ก็ปลูกอ้อมนะครับสระเพื่อการหน้าดินพังทลายแล้วก็ที่สำคัญไว้เป็นต้นพันธุ์ที่จะไปปลูกแปลงใหญ่แปลงอื่นนะครับนี่ฮะก็หมดแล้วก็ให้ประมาณนี้ทุกวันนะครับผมก็พอกระปุกนี้ก็อยู่ได้หลายวันนะครับก็ไม่ได้ว่าจะให้แบบ เยอะแยะนะครับให้ควบคู่กันไปแล้วหากินนะครับตาม ธรรมชาติซึ่งก็จะมีผักบุ้งนะครับเริ่มปลูกก็เริ่มเลื้อยลงไปนะครับเป็นจุดๆๆนะครับ เดี๋ยวจะมีผักบุ้งตัวหนึ่งเรียกว่าผักบุ้งแก้วนะครับผมกำลังปลูกไว้เป็นพันธุ์เพื่อจะมาปลูกในน้ำนะครับเดี๋ยวจะดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งมีสเต็ปอยู่นะครับไม่ได้อัปเดตนานเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้บรรยากาศเย็นๆนะครับมองไปเห็นตะวันกำลังตกดินนะครับด้านหลังก็จะเป็นภูเขานะครับ ส่วนพี่น้องนะครับที่อยากมาเยี่ยมชมนะครับก็ ขออภัยนิดนึงนะครับตอนนี้งานเยอะมากนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นงาน เดี๋ยวพาไปดูกระท่อมท้ายคลิปนะฮะ ทำกระท่อมทำสถานที่นะครับปลูกพืชนะครับ ก็มีพาไปดูกระท่อมแล้วก็ปลูกพริกเนาะแล้วก็จะอธิบายในคลิปนี้ด้วยนะฮะ หลายอย่างนะครับก็เยอะอยู่นะครับยังไงก็ ไปดูกระท่อมแล้วก็จะปลูกพริกท้ายคลิปเนาะเดี๋ยวรีวิวกระท่อมนะครับก็ทำกันเองนะครับก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเนาะ ก็คือเป็นกระท่อมนะครับใช้เสาปูนนะฮะ สามเมตรนะครับแล้วก็ฝังดินลงไปห้าสิบเซนนะครับโผล่ขึ้นมาก็มีจั่วตั้งขึ้น หนึ่งเมตร สามสิบเซนติเมตรเป็นดั้งนะครับแล้วก็จะเป็นจั่วแบบนี้นะครับ หน้ากว้าง สามจุดห้า นะครับความยาวประมาณหกเมตรนะฮะโดยประมาณนะครับเช็คระดับด้วยสายตานะครับไม่ได้เช็คระดับด้วยระดับน้ำถือว่าประมาทอยู่นะแต่ว่าเช็คด้วยสายตานะครับแต่ก็ออกมาก็ถือว่าพอใช้นะครับ ด้านหลังนะครับจะมีการมุงเพื่อกันแสงแดดนะครับเพราะตะวันนะครับจะขึ้นฝั่งนี้แล้วก็ตกฝั่งโน้นนะครับเลยจำเป็นที่ต้อง กันละอองแสงนะครับหรือว่ากันกันแสงนะจ๊ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับด้านในก็จะมีการทาสีนะครับตกแต่งนะครับแบบทั่วไปนี่แหละแต่อาจจะแบบมีความพิเศษในความชอบส่วนตัวก็จะใส่ความชอบอย่างเช่นสีนะครับจะมีสีเป็นลายเส้นนะครับเป็นลายเส้นนะครับซึ่งผมไปรู้จักท่านนึงนะครับเก่งเรื่องลายเส้นผมอาจจะซึมซับมาโดยไม่รู้ตัว <laughs> ผมก็เลยมีลายเส้นไปดูด้านหน้าครับอันนี้คือด้านหน้าด้านหน้านะครับจะประดับด้วยนะครับเป็นไม้ไผ่ซี่ตีลงง่ายๆนะครับ นี่นะครับแต่ว่าแสงแดดจะไม่สอดสางอ่าสอดเข้ามานะครับผมก็เลยกลายเป็นว่าเอาที่ชอบที่ชอบ <laughs> เนี่ยผมไปรู้จักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับเขาเก่งเรื่องลายเส้นนะครับอาจจะไม่แบบทำสวยเหมือนที่ผู้ใหญ่คนนั้นที่ผมรู้จักนะฮะแต่ว่าผมซึมซับเข้ามานี่ครับจัดเลย ตรงนี้เป็นสีขาวตรงนี้สีขาวอันนี้สีหมดนะครับเดี๋ยวจะทาให้มันเข้มอยู่ยังไม่เสร็จงานนะไม่ใช่ออกมาขี้เหร่แบบนี้นะครับ แทงเข้าไปนะครับเป็นลายเส้นแบบนี้แล้วด้านล่างจะมีอีกสองเส้นแทงเข้าไปด้านในนะครับแล้วก็จะมีโคมไฟราคาถูกนะครับไม่ถึงพันติดอยู่ตรงกลางนะครับด้านหน้าที่โผล่มาตรงนี้นะครับ <laughs> ตรงนี้ตรงนี้เนี่ย สามารถทำอะไรได้อีกไหมครับจะเป็นโคมไฟด้านหน้าประดับหรือจะเป็นโคมอะไรก็ได้นะครับ จะไม่ตัดให้เสมอนะครับ ซึ่งความชอบส่วนตัวทั้งนั้นนะครับ กระท่อมตัวนี้นะครับราคาที่ทำไป ติดตาม อี พี หน้าเด้อผมยังไม่ได้รวบรวมค่าใช้จ่ายนะครับมันจะมีการเทปูนข้างล่างอีกเดี๋ยวรวมทีเดียวจะมาบอกทีเดียวครับตอนนี้เรามีอะไรบ้างนะครับด้านหน้านะครับก็สามารถเป็นแปลงเกษตรได้นะครับซึ่งผมก็เตรียมนะครับโซนด้านหน้าไว้แล้วอาจจะเป็นโรงเรือนก็ได้ส่วนนี้จะเป็นเค้กอ้อยนะครับปุ๋ยหมักซึ่งผมหมักไว้แล้วนะครับ มูลวัวมูลไก่นะครับผมเตรียมไว้เรียบร้อยเพื่อจะปลูกนะฮะ แล้วก็ นะครับแกลบเผานะครับต้นอนุบาลต้นกล้านะครับน้ำหมักปลาทะเลนะครับรวมถึงต้นกล้าพริกวันนี้ซึ่งผมก็จะพาทุกคนมาปลูกใน อี พี นี้ด้วยนะครับก็เป็นถือว่าเป็น อี พี หนึ่งแล้วกันสำหรับสวนนายปอน Farming Thailand นะครับ ทีนี้พี่น้อง ก็จะเริ่มปลูกพืชนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงนะครับหลากหลายสายพันธุ์นะครับซึ่งจะมีนู่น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 หลายต้นลิ้นจีลำไยนะครับมะกรูดนะครับชะอมนะครับ ฝรั่งนะครับ ตะไคร้นะครับองุ่นนะครับ ทุเรียนนะครับต้นไผ่นะครับมะไฟนะครับ อ่ามะยงชิดนะครับ อะไรอีกมะขามฝักใหญ่ๆนะครับ ต้นกล้วยนะครับ ต้นเงาะนะครับ ที่ผมจำได้นะพี่น้องก็มีประมาณนี้แล้วก็มีไม้ประดับอยู่โซนด้านหน้านะครับ ทีนี้นะครับแปลงด้านหลังตัวนี้นะครับผมก็ไถแล้ว เพื่อจะปลูกนะฮะตอนนี้ถ้ามองไปก็จะเห็นตะไคร้ เริ่มจัดแล้วนะครับมาครับท้ายคลิปก็นะครับจะปลูกพริกนะฮะเรื่องปลูกพริกนี่ก็ ช่วงนึงก็เป็นปอนฟาร์มิ่งไม่ใช่ปอนฟาร์มพริกไทยแลนด์ <laughs> ปลูกพริกชอบปลูกพริกมากนะฮะ ทีนี้นะครับการเตรียมดินนะฮะก็จะเป็นดินในพื้นที่ <laughs> แล้วก็เป็นปุ๋ยหมักสูตรที่เคยแนะนำไปนะครับ หมกเม็ดไว้ข้างล่างนะครับเขาเรียกว่าการรองก้นด้วยปุ๋ยนะครับก็จะเป็นปุ๋ยหมักที่เราใช้นะครับส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นดินธรรมดานะครับแล้วก็ ตีดินให้เข้ากันนะครับยกสูงขึ้นมานะครับ เพื่อไม่ว่าจะเป็นการระบายน้ำนะครับแล้วก็ ถ้าหลังจากนี้ก็จะปลูกอายุยืนยาวนะครับเลยหน้าฝนไปอีกนะครับ ก็จะทำให้เขาสามารถอยู่กับหน้าฝนได้ถ้าเผื่อน้ำท่วมแต่ผมก็จัดการแปลงอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวจะมาอัปเดตเนาะการปลูกพริกง่ายมากนะครับอันดับแรกนะครับขุดหลุมแบบนี้ การเพาะพริกนะครับเพาะง่ายมากๆนะครับก็คือ แช่นะครับในทิชชู่นะครับมีรากงอกนิดนึงนะครับนำมาหยอดในพิทมอสนะครับรอไปประมาณสามวันก็ขึ้นเป็นต้นนะครับหลังจากนั้นก็รอไปจนกว่าจะมีใบแท้นะครับประมาณสัก สี่ถึงห้า ใบก็ปลูกได้นะครับ นี่ครับหรือว่าง่ายๆดูระบบรากอย่าให้ขดมากนะครับเท่านี้ถือว่าโอเคเขาจะ speed การโตได้เร็วมากนะครับ นิดนึงนะครับแล้วก็ กบนะครับ ให้สูงกว่าดินเดิมนิดนึงเวลาลดลดน้ำนะครับมันก็จะกลับมาเสมอดินเดิมนะครับแล้วก็ต้นพริกนะครับเป็นต้นที่ต้นใหญ่นะครับต้องมีระยะห่างนะครับประมาณสักหนึ่งศอกนะครับ จะสวยงามมากนะครับ พอได้หนึ่งศอกปุ๊บก็ขุดนะครับ นี่นะครับแบบนี้ กบลงไปนะครับตอนนี้สังเกตว่า ปุ๋ยจะน้อยนะครับเดี๋ยวให้เขาติดระยะระดับหนึ่งแล้วนะครับจะใช้ปุ๋ยหมักนะครับที่ผมพาทำนะครับหรือว่าปุ๋ยคอกที่แห้งแล้วนะครับโรยรอบๆต้นนะครับแล้วก็ หลังจากที่เขาติดนะครับประมาณ สามถึงห้า วันก็เริ่มพ่นน้ำหมักปลาทะเลก็จะซัดนะครับการเจริญเติบโตได้ไวมากๆนะครับ ทึบ นี่ครับ ชึ้ง หย่อนลงไปลด แปลงนี้นะครับผมก็ดีไซน์นะครับการปลูกอยู่ ว่าอะไรจะปลูกอยู่ตรงไหนนะครับ ซึ่งก็จะมีผักหลายชนิดนะครับส่วน เอฟ ซี นะครับแตงโมเมลอนนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่จะจัดแล้วนะครับจะจัดแล้วนะครับเริ่มเริ่มอยู่ตัวนิดนึงนะครับแต่เวลาเนี่ยก็ โอ้โห ไม่รู้ทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะครับพี่น้อง มีงานให้ทำตลอด ทีนี้ทำยังไงนะครับก็รดน้ำตามให้ชุ่มชื้นนะครับ ให้ให้เปียกเลยให้แฉะเลยในวันแรกนะครับ ก็ถือว่าจบในขั้นตอนการปลูกพริกนะฮะส่วนตรงนี้ก็จะมีเตรียมแปลงนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยสำหรับใครที่ชื่นชอบ แตงโมเมลอนนะครับ เดี๋ยวเจอกันเนี่ยมันก็จะแบบ ต้องดูนะเพราะว่าผมอาจจะไม่ละเอียดในการถ่ายคลิปนะครับเพราะว่างานเยอะนะครับพี่น้องต้องต้องกดติดตามนะมันจะออกมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะเผยแพร่ความรู้นะครับที่รู้เนี่ยไม่กักอยู่แล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงก็ฝากให้กำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ